ที่อุตรดิตถ์นะคะที่อำเภอเมืองค่ะคราวนี้กรณีถังดับเพลิงระเบิดค่ะเรายังไม่ไม่หาไม่หายไปจากความทรงจำนะกรณีที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมอะ
ใช่ครับใช่ครับไปสาธิตใช่ไหม
นะตอน ใช่แล้วตอนนั้นคือเด็กเสียชีวิตนะคะครั้งนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ไปสาธิตเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ถังระเบิดที่ว่านี้นะคะเกิดขึ้นตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเมื่อวันที่
โอ้
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะคะตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งในตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เจ้าหน้าที่ก็รีบไปตรวจสอบนะคะ แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบร่างของคุณสุรชาติผู้บุปผาอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เสียชีวิตในลักษณะร่างถูกแรงระเบิดอัดแขนและนิ้วขาด กระเด็นไกลไปกว่า ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีถังลักษณะเป็นถังแก๊สหุงต้มระเบิดขาดครึ่งท่อนเลยนะคะเป็นแก๊สที่ใช้ในการสาธิตการดับเพลิงอ่ะคุณผู้ชมสอบถามทางหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยอุตรดิตถ์เนี่ยบอกว่าโรงงานน้ำตาลมีหนังสือแจ้งขอความร่วมมือทางปภเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เป็นประจำทุกปีเพื่อจัดวิทยากรไปให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยและการดับเพลิงจากแก๊สและน้ำมันโดยคุณสุรชาติผู้ตายเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวิทยากรตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็กำลังสาธิตวิธีการดับเพลิงกรณีแก๊สรั่วน้ำมันรั่วซึ่งถังที่ระเบิดเป็นถังประดิษฐ์ดัดแปลงตามขั้นตอนสาธิตก็คือเอาถังแก๊สเปล่าที่ใส่น้ำมันซึ่งปกติจะใช้น้ำช่วยดันแต่วันเกิดเหตุใช้ก๊าซไนโตรเจนช่วยดันแทนช่วงเกิดเหตุก็ไม่มั่นใจว่ามีความผิดพลาดอะไรตรงไหนอาจจะทำให้ความดันไนโตรเจนมันขยายตัวจนเกิดการระเบิดหรือไม่อย่างไรกำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะมีเหตุทำให้คนเสียชีวิตเลยฟังเสียงคุณวิทยาใต้เกิดหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะคะ
ดับน้ำมัน ถังนี้เราที่ที่ระเบิดเนี่ยเราใช้ใส่น้ำมัน แต่ว่า ปกติเราก็ใช้น้ำดัน แต่นี่เขาใช้ ซี โอ ทู เอ้ยใช้ออกซิเจนดัน แต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาควบคุมเนี่ยปิดปิดเปิดช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับปิดเปิดช่วงไหนมัน แก๊สอาจจะหมดหรือว่าไอ้น้ำมันอาจจะหมด แต่ยังเหลือแต่ ไนโตรเจน มันความดันของไนโตรเจนมันขยายตัวมันก็อาจจะ ทำให้เกิดระเบิดได้หัวหน้าครูฝึก
นี่เรื่องนี้ก็บอกว่ามันจะเป็นข้อคิดเป็นบทเรียนสำคัญให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้ามีการดัดแปลงอุปกรณ์เนี่ยต้องทำให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะคะแล้วอย่างที่บอกก็คือมันเคยเกิดเหตุการณ์การสาธิตดับเพลิงอะไรแบบนี้แล้วก็กลายเป็นเหตุมีผู้เสียชีวิตมาแล้วนะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะที่เกิดเหตุถังดับเพลิงระเบิดในโรงเรียนราชวินิตมัธยมค่ะที่กรุงเทพอ่ะตอนนั้นมีน้องนักเรียนชายเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคนนะคะอันนั้นน่ะเป็นถังดับเพลิงระเบิด
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นถังแก๊สที่ใช้ประกอบการสาธิตดับเพลิงเนี่ยระเบิดนะคุณผู้ชมคะ อันนี้เคสเก่าไอ้ถังแดงๆตอนที่เกิดเหตุเมื่อที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม เหตุการณ์น่าเศร้านะคะ
ครับ
ช่วงทุ่มครึ่งเนี่ยทางครอบครัวก็รับร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ศาลาการประเรียนวัดคลองโพพระอารามหลวงตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ผู้บริหารของโรงงานน้ำตาลจุดที่เกิดเหตุก็มาร่วมรดน้ำศพแล้วก็เป็นเจ้าภาพคืนแรก ลูกเมียทำใจอะไรไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวทางรักษาการผู้จัดการโรงงานน้ำตาลคุณดิเรกจีนาพันธ์เนี่ยบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยมีพนักงานกว่า สี่ร้อย คนที่เข้าร่วมฝึกอบรมแทบไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยเนื่องจากว่าทุกคนอยู่ประจำตามจุดแพ้จุดซ้อมตามแผนที่กำหนดในตัวอาคารส่วนทีมวิทยากรเขาก็จัดเตรียมอุปกรณ์กันมาเองจำลองเหตุการณ์ให้สมจริงสาธิตวิธีการแล้วหลังจากนั้นเสียงระเบิดมันก็ดังขึ้นและมาเห็นอีกทีหนึ่งก็คือคุณสุรชาติเสียชีวิตแล้วนะคะก็จะสวดศพสามคืนและฌาปนกิจวันเสาร์ที่
อืม
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับ